เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากกว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของการเล่นเนาะในผมถ้าเราอยากไปถึงเป้าหมายให้แบบเร็วนะครับผมหรือว่าเราเน้นเป้าหมายนะครับผมคือเราต้องเน้นเกมรับด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเราเล่นเลยแบบเน้นเกมรุกซะส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะไปถึงเป้าหมายไม่ได้นะครับหรือว่าการเล่นบอลที่แบบเน้นสไตล์สวยงามนะครับผมยิงได้เยอะๆเนี่ยผมหรือว่า ตบคู่แข่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับยิงสกอร์ได้แบบ เพิ่มพูนนะครับ3-0 พูนสวัสดิ์อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นแบบ อยากให้มันไปถึงดิวิชั่นที่เรากำหนดไว้นะครับอย่าง channel เนี่ยตั้งเป้าหมายแต่ละซีซั่นก็คือ D1 นี่ครับผม พอถึงแล้วก็ไม่ไต่ต่อนะผมก็คือเป้าหมายแค่นั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น D1 D2 D3 ก็ตามนะทุกคน การเล่นเนี่ยนะครับผมเกมรุกเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยยิงได้นะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเก็บแต้มหรือว่าเก็บเป้าหมายได้นั่นเองนะครับผม คือบางแมตช์เนี่ยเราไม่ต้องแบบไปตะบี้ตะบันยิงให้มันได้เยอะหรอกนะครับผมคือเราพยายามเน้นเก็บสกอร์ออกมาให้ได้ก็พอนะครับผม เน้นแบบผลชนะออกมาเพราะว่าการไต่ rank เนี่ย คือคุณชนะเท่านั้นแหละถึงมันจะบวกขึ้นนี่ผม ถ้าเสมอก็บางทีก็ลบนะครับบางทีก็แบบบวก5นะครับถ้าเจอทีมที่แข็งกว่าเนาะนะครับแต่ว่าถ้าเจอทีมที่อ่อนกว่าเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะแต้มลบนะครับผมแต้มลดลงนั่นเองนี่ครับผม การเล่นก็พยายามเล่นให้มันมีระบบระเบียบนะครับผม การเล่นการแทงตามจังหวะ 1-2 เนี่ยผมพยายามชิ่งให้หลุดแบบนี้ครับแล้วก็จบให้ได้ครับถ้ามีจังหวะจบก็ควรจบให้ได้นะครับผมเพราะว่าการไต่ดิวิชั่นเนี่ยไม่ได้มีจังหวะให้เราได้จบแบบเยอะๆหรอกนะครับน้อยมากที่จะได้ยิงแบบ 4-5 ลูกขึ้นเนี่ยผม หลักๆก็จะเป็นแบบ1ชนะ1ลูก2ลูก3ลูกนะครับผม ถ้าไม่แบบ เยอะจริงๆก็ประมาณ 4-5 ลูกนะครับผมแต่ก็น้อยมากๆนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบชนะแบบเฉือนๆกันเนาะนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะตึงนะครับผม รู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนบุกแบบไหนนี่ผมไม่ว่าจะเป็นการ บุกเขาเรียกว่าไง บุก pressing นี่ผมก็คือแบบบางคนก็เป็นสาย press แล้วก็มีเกมรุกที่ดีเกมรับก็แน่นด้วยนี่ครับผมบางทีมันก็แบบบุกได้ไม่เต็มระบบเนาะนะครับผมถ้าเราเจอคู่แข่งแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงในการขึ้นเกมหรือว่าทำเกมเนาะนะครับผมแต่นอกเหนือกว่าสิ่งอื่นใดก็คือถ้าเรายิงได้แล้วนะผมเกมรับเราต้องแน่นขึ้นเนี่ยผมพยายามเล่นเกมรับให้มีระบบมากขึ้นนี่ผม ออกบอลให้แม่นวางบอลให้แม่นนะครับแล้วก็พยายามทำชิ่งนี่ผมหาพื้นที่ให้ตัวนักเตะของเราเนี่ยผมจ่ายบอลไปพื้นที่ตรงกลางนะครับผมพื้นที่ตรงไหนว่างก็พยายามจ่ายบอลไปนะครับจังหวะไหนควรเข้าสกัดนะครับหรือว่าจังหวะไหนควรหยุดเกมก็พยายามสไลด์ก็ได้นะทุกคนไม่จำเป็นว่า ต้องให้บอลมันลื่นไหลนะผมจังหวะไหนควรที่จะตัดเกมรุกของเขาเนี่ยเราก็ควรที่จะตัดนะครับผม แล้วก็เกมรับเนี่ยอย่าแผ่วครับแต่ถ้าแผ่วเมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนแบบนี้นะครับแต่จังหวะนี้ดีที่แบบยังเซฟได้ครับแล้วดูการยิง เปิดโค้งเปิดมุมของเขาเกือบไป พยายามอย่าให้เขาเปิดนะครับถ้าคนไหนเขาเปิดแม่นนะครับผมเราดักทุกทางเลยนะครับผม ดักให้ได้แล้วก็สวนครับทีนี้ จังหวะไหนควรที่จะจ่ายก็จ่ายไปแต่ว่าจังหวะนี้จ่ายติดเลยครับ แล้วเป็นบอลสวนใหม่แล้วครับอย่าให้เขาเปิดนะครับถ้ามีเปิดเนี่ยโอกาสที่จะได้หม่งก็มีมากขึ้นนะครับผม เราควรที่จะปิดทุกตำแหน่งนะครับปิดทุกจังหวะนั่นแหละนะครับผมเกมรับเราต้องเหนียวแน่นขึ้นนั่นเองนะครับผมหลักๆเลยนะครับถ้าเราอยากถึงดิวิชั่น1เร็วๆนะครับผมก็คือต้องชนะทุกแมตช์นะครับผมเกมรับเราก็ต้องเพิ่มเติมเสริมเข้าไปนะครับผมตรงนี้ อย่างนี้ที่จะเปลี่ยนตัวนะครับผม ใส่กลางรับแล้วก็ใส่แบ็คที่แบบเล่นเกมรับดีลงไปนะครับผมใส่เวียร่าใส่เดยองนะครับผมใส่โทมิยาสุแล้วก็วันบิซาก้าลงไปนะครับ เซตนี้ก็เปลี่ยนตัวไปเลย4คนนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันเกมรุกของเขาครับแล้วคนนี้ค่อนข้างที่จะเล่นเกมรุกได้ดีนะครับผมแล้วก็มาเรื่อยๆเลยแล้วจังหวะนี้เราดักไปครับ ควรที่จะอ่านเกมให้ออกนะครับอย่าเปิดพื้นที่ให้เขาได้จ่ายได้ชิ่งกันนะครับผมถ้ามีจังหวะแบบลูกเซตพีซเมื่อสักครู่นะ เราพยายามคืนบอลนะครับนี่ คืนบอลไว้เนี่ยผมคือไม่จ่ายบอลคืนหลังนะนี่ครับผม พยายามต่อบอลกันก่อนนะครับหาพื้นที่เข้าทำครับปล่อย speed นะครับเวลาที่แบบเราครองบอลเนี่ยผมเพื่อที่จะการแบบ เขาเรียกว่ายังไงแบบแตะบอลยาวนะผมถ้าเราแตะ speed เนี่ยเวลามันรับบอลมันจะแตะบอลยาวนะครับให้พยายามปล่อย speed นะครับเพื่อที่จะชิ่งกัน 1-2 นะครับนี่หาพื้นที่ในการจ่ายครับเพื่อที่จะทำเกมรุกใส่เขานะครับแต่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดก็คืออย่าเล่นบอลอยู่แดนตัวเองนะครับผมพยายามต่อบอลกันอยู่แดนกลางหรือไม่ก็แดนของคู่แข่งนะครับเพื่อที่จะให้คู่แข่งเนี่ยเก็บบอลยากนะครับผมเพื่อที่จะเขาจะสวนเราค่อนข้างที่จะ ไม่ได้สวนทันทีนะครับก็คือต้องต่อบอลกันขึ้นมานะครับถ้าเราเสียบอลอยู่แดนบนเนาะนะครับผมคือมันจะมีโอกาสตั้งรับได้ดีมากกว่าการที่เรามาส่งบอลคืนหลังนะครับผม ซึ่งการส่งบอลคืนหลังเนี่ยก็ไม่แนะนำเนาะนะครับผมบางทีมันก็ดูน่าเกลียดจนเกินไปนะครับผม ก็ให้เล่นแบบต่อบอลอยู่แดนกลางแล้วก็พยายามทำเกมรุกใส่เขาละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเน้นผลละกันนะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม